เราอ่านบทความ UVGI กันต่อนะครับ คราวที่แล้วเราเพิ่งจะมาถึงแถวนี้แหละเนาะตรงบทนำนี่นะครับ คร่าวๆเดี๋ยวนะผมลืมเนื้อเรื่องไปแล้ว เขามี บริษัท ผู้ขายสองเจ้าใช่ไหม แล้วก็เขาเปรียบเทียบสเปคกันนะครับ แล้วก็บอกว่า ทั้งคู่ใช้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ แต่ว่า ควรจะหา third party มาตรวจสอบอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ พวกค่าบำรุงรักษาแล้วก็ค่าไฟที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ควรต้องเอาไปคิดรวมอยู่ในงบประมาณของเจ้าของด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ราคาที่เขา ได้มาจากของจริงอันนี้มันแพงกว่าที่ ใน Handbook HVAC Application เขาพูดเอาไว้ หลายเท่านะครับเขาพูดว่ามันแพงกว่าหลายเท่า แล้วก็ ประมาณนี้นี่ก็หัวข้อแรกที่เขาจะไปต่อนะครับก็จะมีเรื่องของราคานะครับ ก็จะเป็น price summary กับ comparison ก็คือสรุป รายการ ราคาที่สำคัญนะแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ บอกว่าตารางที่1เนี่ยก็ สรุปย่อนะครับสรุปตัวราคาของผู้ขาย2เจ้านะครับ ผู้ขายทั้ง2เจ้าเนี่ย ก็ไปขึ้นกับซัพพลายเออร์ ที่ขาย ผลิตภัณฑ์ UV อีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้องมีการคำนวณเรื่อง เดี๋ยวนะผม ก็คือ ตอนแรกผมจะพูดว่าคำว่า vendor กับคำว่า supplier เนี่ย มันคือความหมายเดียวกันแต่พอเขียนแบบนี้แปลว่า vendor กับ supplier นี่มัน เป็นคนละความหมายเลยเว้ย เดี๋ยวนะ เอางี้ก่อนแล้วกันก็คือ vendor นี่ก็คงเป็นผู้ขายที่ ขายให้กับตัวโครงการนี่แหละนะครับก็คือขายให้กับ เจ้าของซึ่ง ผู้เขียนเป็นบริษัทที่ปรึกษาที่ดูแลงานนี้แทนเจ้าของเนาะเพราะนั้นเขาก็ต้องดูแล vendor นี้แต่ vendor พวกผู้จำหน่ายพวกนี้เอาของมาจากไหนก็คือไปเอามาจากซัพพลายเออร์อีกต่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นพวกราคาพวกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ อีกต่อหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับ ตัวซัพพลายเออร์ของอุปกรณ์ UV นะครับ แล้วก็ พวกการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องโดสแล้วก็เรื่องความเข้มของแสงเนี่ยก็ นั่นแหละก็ vendor ก็เอาข้อมูลมาจากซัพพลายเออร์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ขออ่าน footnote นิดนึงนะผู้เขียนคนนี้เป็นประธานบริษัทนี้เนาะเชิญ Engineering นะครับ อยู่ในเมืองโคลัมเบียMD นี่ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากแมรี่แลนด์หรือเปล่า เมืองโคลัมเบียรัฐแมรี่แลนด์ เป็นสมาชิกของ เป็นกรรมการมาตรฐานของ ASHRAE อยู่เบอร์หนึ่งแหละเบอร์ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เป็น Co-Vice Chair ก็เป็น รองประธานร่วมนะครับของ SSPC อันนี้เป็นกรรมการอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ ของ ASHRAE นะครับคงเป็นคนที่ช่วยพัฒนาตัวนี้ Standard 189 Standard 189 ก็คือ Green Building นะครับ แล้วก็ยังเป็นนี่อีกเป็นมาตรฐานนี่อีกตัวหนึ่งมาตรฐานเบอร์ 55 ก็เป็นเรื่อง Thermal Comfort อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับก็แปลว่ารู้หลายอย่างเนาะ อยากไปดูตารางที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวนะขอดูตารางที่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้มีอาคาร1 2 3 4ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอาคาร5 6นะ คอลัมน์ข้างบนเขาดูเรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะมีจำนวน AHU นะครับอันนี้คือจำนวนเครื่องส่งลมเย็นนะครับ พื้นที่อาคารนะครับ ราคาของผู้จำหน่ายเจ้า A นะครับกับเจ้า B นะครับ แล้วก็ ราคาที่ต่ำกว่า lower of A and B ก็คือ ใครต่ำกว่าเขาจะเอาเลขอันนั้นมาเขียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาราคาที่ต่ำกว่าเนี่ยมาเขียนเป็นต่อตารางฟุตนะครับเป็นต่อพื้นที่เนาะ โอเคแล้วก็ อันนี้คืออาคาร1 ถึง 4เป็นค่าเฉลี่ยหรือเปล่าเนาะอันนี้ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอาคาร5 ถึง 6ก็ดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ข้างล่างนี้นะ อาคารที่เป็นตารางฟุต ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นตารางเมตร เราก็เอา10ไปหารแบบเร็วๆอ่ะ อย่างอันนี้800ตารางเมตรก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ เรานึกถึงห้องเรียนเราก็ได้นะ ห้องเรียนเราห้องหนึ่งมัน60ตารางเมตรอ่ะ ใช่ไหม ถ้ามี5ห้องก็300ตารางเมตร เนาะก็แค่แบบชั้นเดียวเองนะครับ อันนี้ก็ลองกะคร่าวๆได้ว่ามันเทียบเท่ากับตึกใหญ่แค่ไหนเนาะ แล้วก็ ไล่ลงมา ราคาก็จะเป็น 1.4 1.2 1.07 1.05 ตัวเลขอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ มีตึกนี้แพงหน่อยนะครับ ตึกเบอร์3นี่ราคาแพงหน่อย ไม่รู้เพราะอะไร แล้วก็มาตึกเบอร์6นี่ถูกจังเลย แล้วก็ มีตึก 56อันนี้ vendor A ไม่ได้ร่วมเสนอราคาด้วยนะครับ โอเค ซึ่งค่าเฉลี่ยตรงนี้ครับ ค่าเฉลี่ยที่เขาพูดตรงนี้อยู่ในฟุตโนตใต้ตารางตรงนี้นะ ค่า 1.22 เนี่ย 1.22 เนี่ยเขาบอกว่ามันแพงกว่า ราคาที่ระบุใน Handbook HVAC Application น่ะ ตั้ง 5 ถึง 9 เท่านะครับ ใน Handbook บอกว่าราคาต่อพื้นที่ก็ประมาณนี้นะ 0.13 ถึง 0.25 ตารางฟุต แต่ที่เขาสืบราคามาจริงๆในอาคาร ตั้ง 6 แห่งเนี่ยนะครับ ก็ สูงกว่าราคาที่ระบุในมาตรฐานเนี่ยตั้ง 5 ถึง 9 เท่านะครับ อ่ะโอเค พอเห็นภาพกลับมาอ่านต่อ เขาบอกว่า ถัดไปเป็นเรื่องการติดตั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับ ก็คือเหมือนคุณสมบัติของอุปกรณ์เราอะคุณสมบัติของระบบเรานะครับ ว่าติดตั้งอะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือทั้งที่ระบุใน proposal ของเจ้าใดเจ้าหนึ่งหรือทั้งสองเจ้านะครับนะ either หรือ both นะครับ แล้วก็ มีทั้งการติดตั้งแบบ complete นะครับ คือสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็มีทั้งการติดตั้งแบบ คล้ายๆเป็นขยายเป็นส่วนขยายเป็นส่วนเพิ่มนะครับ เนาะ enhance หมายถึงขยายใช่ไหม ก็เป็นส่วนขยายที่ เหมือน เหมือนน่าจะดูด้วยนะครับ worth considering ก็คือมีค่าคู่ควรที่จะพิจารณานะครับ ก็คือควรดูด้วย มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่อง ตัวเลขที่เขาจะดูนะ ฟีเจอร์ที่เขาจะดูก็จะมีกำลังไฟฟ้าที่ใช้ของหลอดไฟ UV นะครับ มีเรื่อง indicator นะครับ ก็คือ คล้ายๆเป็น เหมือนไฟสัญญาณโชว์ว่า ไฟกำลังติดอยู่หรือดับอยู่นะครับ เป็น operation indicator แล้วก็มี view window นะครับ ก็คงจะมีเหมือนช่องหน้าต่างใสๆให้เรามองเข้าไปเห็นได้ว่าโอเคไอ้หลอดไฟหลอด UV มันเปิดอยู่นะ แล้วก็มีตัว airflow switch นะครับ ก็คือ มีตัวสวิตช์ที่จะ บอกว่า มันมีลมไหลผ่านแล้วนะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดไฟนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเปิดหลอด UV มี door switch นะครับ ก็คือ ก็คงประมาณว่าถ้าเมื่อไหร่มีการเปิดประตู คือไอ้เปิดอาจจะเป็นช่องมองหรือว่าเปิดประตู AHU เนี่ย มันก็จะต้องไปปิด ไฟ UV นะครับ ใช่ไหมเนี่ย de-energize ก็คือไปปิดไฟซะ เพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าคน โดนไม่ได้นะ เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็ ก็จะมี caution sign ก็คือมีป้ายเตือนนะครับ ให้เพื่อ ด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีมิเตอร์ที่แสดงจำนวนชั่วโมงที่ใช้งานนะครับ เพื่อใช้ติดตามการใช้งานนะ แล้วก็จะได้กะได้นะครับว่ามันใกล้หมดอายุหรือยังนะครับ แล้วก็มี lamp encapsulation ก็ต้องมีตัว คือเราเข้าใจคำว่าแคปซูลใช่ไหมแคปซูลก็คือ ห่อหุ้มอะนะครับ ก็จะต้องมีไอตัว ห่อหุ้มป้องกันตัวหลอดไฟนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่ม output ของหลอดไฟนะครับ ด้วยการที่ไป หุ้มฉนวนมันอะเพื่อป้องกันมันจากอากาศที่เย็นนะครับ อ๋อเหลือหลอด UV นี่โดนอากาศเย็นแล้วไม่ค่อยดีหรอ โอเค แต่ว่าก็ต้องมี encapsulate ก็คือ ต้องมี วัสดุอะไรบางอย่างที่ไปห่อหุ้มมันนะครับ ทีนี้ไปต่อ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เราควรจะไปถึงไหน เดี๋ยวเราอาจจะดูแถวนี้แล้วก็ขึ้นหัวข้อนี้นิดนึงอาจจะมาถึงสมการอะไรนี้นะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ ถัดไปนะครับก็มีการ ถัดไปเป็นหัวข้อที่พูดถึงการเปรียบเทียบ มาตรฐานของ ASHRAE นะครับ เขาพูดถึงอันแรกเป็นเบอร์ 185.2 นะครับเวอร์ชัน2020 อันนี้เป็น standard ที่อธิบายถึงวิธีการทดสอบ เพื่อสร้าง report เพื่อสร้างรายงาน นะสมรรถนะการทำงานนะครับของ อุปกรณ์ UVC นะครับ แต่ว่าไม่ได้ อะไรของมันเนี่ยคือเป็นมาตรฐานที่ บอกวิธีทดสอบนะครับเพื่อสร้างรายงานและสร้าง report ว่า สมรรถนะการทำงานของหลอด UVC อุปกรณ์ UVC นี่เป็นยังไงแต่ไม่มีการกำหนดว่าผ่านหรือตกนะครับคือไม่มีการกำหนดเงื่อนไขว่าผ่านหรือตกก็คือแค่บอก สมรรถนะการทำงานของมันแค่นั้นนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าอย่างนี้เรียกว่าดีไม่ดีนะครับ เขาบอกว่า ไอชุดทดสอบนี่นะ ก็จะมีท่อนะครับ ท่อ duct up and downstream โอเคก็คือ คุณเข้าใจคำว่า upstream downstream ไหม upstream downstream ก็คือ คุณนึกถึงภาพท่อลมใช่ไหมมีอุปกรณ์ UV วางอยู่ใช่ไหมครับ ลมไอ้ท่อท่อนที่ลมมันวิ่งผ่านก่อนจะมาถึงตัว อุปกรณ์ UV เราจะเรียกว่าเป็นฝั่ง upstream นะครับก็เป็นต้นลมนะครับแล้วก็พอผ่านอุปกรณ์เสร็จปุ๊บก็ ไปออกอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น downstream นะครับก็เป็นปลายลมนะครับ ก็จะมีท่อยาวประมาณนี้10 ฟุตนะครับ10 ฟุตก็ประมาณ3 เมตรกว่าๆเนี่ย3เฮ้ยเดี๋ยว10 ฟุตถูกละ3 เมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ไอชุดทดสอบนี้ก็ดูว่าจะใหญ่กว่า เครื่องส่งลมของจริงนะครับ
ท่อก๊าซอย่างเดียวบอก มีรับก่อสร้างท่อก๊าซอย่างเดียว ใช่ใช่ พี่ก็บอกเขาว่าช่วงนี้เราทำแบบท่อก๊าซนะ
แล้วก็ เดี๋ยวนะอ่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นรายงานการทดสอบวันนี้นะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์นักในแง่ของการจะเอาไปเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ยี่ห้อต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เอ้ยโทษโทษมันมีประโยชน์ในการเปรียบเทียบ ระหว่างผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อต่างๆ แล้วนะแต่ว่า มันจะไม่ มันจะเอาไปใช้ในการทำนายสมรรถนะการทำงาน ในการทำงานจริงอ่ะใน field application อ่ะไม่ได้นะครับโอ้โห พูดมาตั้งนาน ปรากฏว่า ผู้ขายทั้งสองเจ้านะครับ ไม่มีใคร เอาผลการทดสอบอันนี้มาให้ดูเลยนะครับ โอเค แต่ว่าเราเป็นผู้อ่านเราก็รับรู้ว่ามันจะมี standard ตัวนี้เนาะเป็นวิธีทดสอบ ประสิทธิภาพของ อุปกรณ์ UVC นะครับ ผู้จำหน่าย B นะครับ พูดว่า คือเราอะนะ ทำได้ตามมาตรฐาน 185 นี่แหละ นะครับ แต่ว่า ห้องแลบเดียวนะครับที่สามารถ ให้ออกใบรับรองได้นะครับ ที่ Certify การทดสอบได้นี่นะ มันปิดนะครับ is closed นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีบริษัท UV บริษัทไหนที่จะไปทดสอบได้หรอกนะครับ เฮ้ยพูดไม่นี่อ่านดูนี่เหมือนกะลาแลนเลยเว้ย โอเค ฝรั่งก็มีแบบนี้เหมือนกันเว้ยนะครับ ห้องแลบที่ทดสอบได้ห้องเดียวก็ปิดนะครับ ก็ไม่รู้จะทดสอบยังไง แล้วก็ แต่ว่าการออกแบบตาม standard 185.1.2 เนี่ย เราทำตามนั้นแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปทดสอบจริงเนาะ แต่ว่า ก็อย่างที่อธิบายไปข้างต้นอันนี้ก็ผู้เขียนคงเขียนเองอะอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ คำว่า meet ก็คือ คำว่าได้ตามมาตรฐานเนี่ยมันไม่ใช่เงื่อนไขของมาตรฐาน 185.2 นะครับ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาเล่นคำว่ายังไงเนาะ ก็คงบอกว่าคือออกแบบตามมาตรฐานอันนี้มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ตามนั้นจริงถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้ทดสอบอะนะครับ โอเค RTI นี่ย่อมาจากอะไรนี่ผมพยายามมองหาอยู่นะว่า RTI ย่อมาจากอะไร ยังไม่เจอ หรือว่าเป็นชื่อห้องแลบก็ไม่รู้นะ RTI เนี่ย ที่ว่าเป็นห้องแลบที่จะทดสอบไอ้หลอด UV อันนี้นะครับ อ่ะขึ้นหัวข้อใหม่นะครับเดี๋ยวดูเวลาเลยนะ สองทุ่มครึ่งเมื่อไหร่ก็หยุดได้อาจจะอ่านจนถึงเนี่ยประมาณนี้ ประมาณสมการตรงนี้นะครับ โอ้มี footnote ด้วย เดี๋ยวอ่านทีละอย่างก่อน หัวข้อถัดไปเขาพูดถึง effectiveness นะครับ แล้วก็ kill rate ก็คือพูดถึงประสิทธิผลนะครับ แล้วก็อัตราการฆ่าเชื้อโรคครับ บอกว่า ความเข้มของหลอดไฟนะครับ ที่เขียนอยู่ใน included ก็คือถูกรวมนะครับ ที่ถูกเขียนอยู่ใน proposal คืออยู่ในข้อเสนอของผู้ขายทั้งสองเจ้าเนี่ย เขาบอกว่ามันก็ดูว่ามันมากกว่า มันสูงกว่า ค่าที่ต้องการสำหรับการฆ่าเชื้อโรคให้ได้มากกว่า 90% นะครับ โอเคไหมก็คือสรุปความว่าความเข้มของหลอดไฟที่เขาเสนอมาเนี่ยใช้ได้นะครับ สามารถฆ่า เชื้อโควิดอะได้เกิน 90% นะครับ โดยเราคำนวณซ้ำอ่ะนะก็คือเนี่ย based on a calculation check we perform ก็คือบริษัทที่ปรึกษาของผู้เขียนเนี่ยเขาก็ เหมือนคำนวณซ้ำอ่ะว่า ได้จริงไหมนะครับก็ซึ่งก็ยืนยันว่าได้นะครับ ก็บอกว่า ใน ระยะทาง เดี๋ยวนะ โดยอยู่บนข้อ สมมติฐานที่ว่ามีระยะทาง 2 ฟุต ในทิศทางเดียวกับการไหลของอากาศ ใน plenum plenum ก็คือ ช่อง เหนือฝ้าครับ ที่หลอด UV มันติดตั้งอยู่นะครับ แล้วก็หลอด UV นั้นติดตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ นี่ทำไมมันไปถึง plenum วะมันไม่ใช่อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในท่อลมเหรอทำไมไปอยู่ใน plenum เดี๋ยวนะ คือผมยังนึกภาพไม่ออกว่าไอ้2 ฟุตที่ว่าเนี่ยคืออะไร มันเป็นระยะทางช่วงไหนนี่ยังนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนนะ เสร็จปุ๊บก็อ่ะ ยิ่ง plenum ยาวเท่าไหร่นะครับ โดสก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ kill rate ก็คืออัตราการฆ่าเชื้อโรคก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้า plenum มันสั้นนะครับ ก็จะทำให้ resident time ก็คือระยะเวลาที่รังสีมันสัมผัสกับเชื้อโรคอ่ะมันสั้นลงนะครับ เนาะ shorter แล้วก็ ต้องการ แล้วมันก็เลยจะต้องแลกกับการที่เราจะต้องมีหลอดไฟที่มันมีความเข้มของรังสีมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ได้อัตราการฆ่าเชื้อโรคเท่ากัน กับไอ้ plenum ยาวนะครับ นี้พอเห็นภาพเนาะถ้าเกิดท่อยาวก็ ฆ่าเชื้อโรคได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ถ้า ช่อทางเดินมันสั้นก็ ต้องใช้หลอดที่เข้มขึ้นเพื่อให้ได้อัตราการฆ่าเท่ากันนะครับ ผมอ่านฟุตโนตนิดนึงนะ ไอตัวนี้ดอกจันตัวนี้ก็คือดอกจันตัวนี้นะครับเขาก็มาขยายความข้างล่างนี่ ก็คือจะขยายว่าไอตอนที่เขาคำนวณเช็คเนี่ยเขาคำนวณยังไง เขาบอกว่าเขา ทำการคำนวณซ้ำเนี่ยนะเพื่อตรวจเช็คนี่นะ ก็บอกว่า มีระยะห่างนะครับ2 ฟุตระหว่างคอย กับ สุดทาง plenum นะครับ นี่แปลว่ามันติดตั้งอยู่ในไอ้นี่เหรออยู่ใน AHU หรือเปล่าเนาะ น่าจะติดอยู่ใน AHU หรือมั้งแล้วก็ AHU นี่คือคุณก็นึกถึงว่ามันเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งใช่ไหมตู้ AHU ก็เป็นตู้เล็กๆแล้วก็มีหลอดไฟเสียบอยู่ตรงกลางถ้ามีระยะทาง2 ฟุตนะครับ แล้วก็ หลอดไฟเนี่ย เดี๋ยวนะ มีระยะห่างระหว่างคอยกับสุดทางของ plenum เนี่ย2 ฟุต แล้วก็ หลอดไฟเนี่ยติดตั้งอยู่ตรงกลางนะครับของไอระยะห่าง2 ฟุตที่ว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ มี หลอดนะครับที่ เนี่ยเท่านี้ขนาดเท่านี้นะครับ420ไมโครวัตต์นะครับ อยู่ output at 3.3 ฟุต อันนี้น่าจะเป็นสเปคของหลอดนะครับคือ เข้าใจว่าเวลาเขาบอกว่าหลอดมี ความเข้ม เท่าไหร่อ่ะ อาจจะบอกที่ ระยะห่างจากหลอดไฟ ออกไป1 เมตรอ่ะนึกภาพหลอดมันเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมใช่ไหม แล้วก็แผ่รัศมีออกไปอ่ะรัศมีเขาอาจจะบอกว่าความเข้มของรังสีอ่ะ มันมีค่าเท่าไหร่เขาอาจจะบอกที่รัศมี1 เมตรรอบหลอดไฟก็ได้นะครับอ่ะก็คือไอ้หลอดไฟอันนี้มีความเข้ม420ไมโครวัตต์นะครับที่ระยะทาง1 เมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วลมนะครับที่วิ่งในตู้ AHU อันนี้ก็คือ500ฟุตต่อนาทีนะครับ อันนี้คือความเร็วที่ผ่านคอยนะครับ แล้วก็มีค่า K ค่า K นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ นี่อธิบายมาข้างหลังนี่ เป็นอัตราการยับยั้งการออกฤทธิ์ของเชื้อโรคนะครับ ซึ่งเป็น species dependent ก็คือเป็นตัวเลขที่ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อโรคนะครับ ก็เชื้อโรคต่างชนิดก็คงมีค่า K ต่างกัน อันนี้สำหรับกรณีเขาก็ใช้เลขนี้นะครับ.0025 square centimeter ต่อเนี่ยครับ microwatt second ก็คือเป็น low end ก็คือเป็นค่า ต่ำสุดนะครับ เพื่อให้การคำนวณเราปลอดภัยนะครับ ก็คือคล้ายๆว่าคำนวณที่ กรณีที่ห่วยสุดอะเวลาถ้าเกิดคำนวณแล้วตรงนี้ผ่านก็แปลว่าอันนี้ปลอดภัยนะครับเขาก็อธิบายตรงนี้แหละ ใช้ค่าที่ต่ำที่สุดของช่วงนะครับ เพื่อให้ conservative ก็คือ อนุรักษ์นิยมอะคือถ้าใช้ค่าต่ำแล้วผ่านก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ หมดเวลาเพราะว่าเราควรจะหยุดแถวๆนี้ คราวหน้าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่าเนาะ ใช่ไหมกราฟ e ยกกำลังลบนี่เราพอนึกภาพออกเนาะที่ว่ามันลงมาปุ๊บแล้วก็ค่อยๆอิ่มตัวอย่างนี้เนาะ ส่วน ไอ้หลอดไฟที่อยู่ในตู้ AHU นี่เดี๋ยวก่อนไปลองเสิร์ชรูปดูกันนิดนึงเนาะ จะได้พอเห็นภาพ เนี่ยผมว่ามันทรงประมาณนี้แหละ เนี่ยที่เขาพูดถึงคงเป็นอะไรประมาณนี้ก็คือมีหลอดแล้วก็ สมมุติไอ้ช่องว่างตรงนี้มัน2 ฟุตอะเขาก็จะเอาหลอดไว้ตรงกลางอะไรเงี้ยเข้าใจว่าทรงน่าจะประมาณนั้นนะครับอย่างเงี้ยหรืออย่างรูปเนี้ย ก็คือไอ้ช่อง เขาแปลว่าพลีนัมมันไม่ได้หมายถึงช่อง เหนือฝ้า อย่างเดียวอะพลีนัมน่าจะเป็นหมายถึงบริเวณโล่งๆเงี้ยที่อยู่ในตู้ AHU อะนะครับ ก็พลีนัมนี้ถ้ากว้าง2 ฟุตก็ หลอดไฟนี่ก็อยู่ตรงกลางเนาะ โอเคอ่ะประมาณนี้